ท่านผู้ชมครับ ผมขอโทษ ผมรู้ว่าผมทำผิดไปแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่ผมควรที่จะมาแก้ตัวในวันนี้ ผมทำให้คุณทุกคนผิดหวัง ผมหักหลังความไว้ใจของพวกคุณ และผมไม่รู้จะพูดยังไงดี นอกจากคำว่า ขอโทษจากใจจริง และผมก็รู้ดีว่าผมจะต้องรับผิดชอบสิ่งนี้ ผมต้องเดินหน้าต่อ และเผชิญหน้ากับผลที่ตามมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่า
นี่คือเกม Super Sorry เกมใหม่ที่เราจะต้องรับบทเป็นพนักงานที่ทำพลาดแล้วต้องหาทางแก้ตัวให้เจ้านายหายโกรธ <laughs> ที่จริงผมไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกครับนะไอเกมนี่ต่างหากที่มันทำผิดครับ ใช่ถูกต้องแล้วมันคือเกมนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Super Sorry เกมที่ทั้งฮาทั้งเหวอทั้งเต็มไปด้วยภารกิจการขอโทษแบบเกรียนๆนะฮะซึ่งเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันกับเจ้านายดี้นะครับที่มันดูมันดี
อุ้ยฉันโกรธนายแกมันไม่จงรักภักดีกับฉันแกบังอาจกินโดนัทที่ฉันแช่ตู้เย็นเอาไว้
อ่ะท่านผู้ชมไหนมาเล่นยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะคืออะไรเอ้ยอ่ะเอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย ไปกูออกไป ผีเข้ากูเลยไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูต้องทำอะไรเนี่ยคือ เหมือนกูเป็นโรคชักกระตุกอ่ะ ช่วยด้วยไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตกูอ่ะท่านผู้ชมมาเรามาลองขอโทษกันแบบจริงๆดูสิ
เฮ้ยนายมีอะไรจะมาแก้ตัวเหรอฮะ แกบังอาจกินโดนัทของฉัน
เฮ้ยคอยผมขอโทษครับขอโทษนี่
แกทำอะไร
ผมกำลังออกกำลังกาย นี่ผมขอโทษอะไรวะเนี่ยเอาใหม่
เอาล่ะคราวนี้แกจะแก้ตัวแบบไหน
หัวหน้าครับผมขอโทษ หัวหน้าครับผมขอโทษเตะหน้าแม่ง ทำยังไงดีวะผมจะต้องยังไงนี่เหรอนี่ได้ไหมหัวหน้าโอ้ยไม่ได้เอาใหม่หัวหน้าครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ แก
แกทำอะไรอ่ะทำไมแกไม่เอาโดนัทมาให้ฉันสักที
ผมขอโทษครับท่านจะขอถีบหน้าแม่งสักทีมันยากอยู่เลยท่านผู้ชมที่เราจะม้วนอย่างนี้อาเจ็บแล้วก็อ่ะปั๊บปั๊บวัตมัตตานี่ผมขอโทษครับหัวหน้า
นี่โอ้ดีมาก
ไปเอาตัวนั้นมาให้ฉันได้เลยครับหัวหน้าโอเคเอาล่ะต่อมาคราวนี้ยากขึ้นโอ้หัวหน้าครับทำไมหัวหน้าต้องให้ผมมายืนแบบนี้ครับหัวหน้า
ก็เพราะว่าแก มันเอาโดนัทของฉันไป
โอเคครับหัวหน้างั้นเจอนี่ลูกเตะมหาลัย ผมจะเตะให้มันโดนหน้ายังไงวะปุ๊บนี่แล้วก็เตะแม่ง <laughs> ผมว่าผมต้องเล่นดีๆแล้วหัวหน้าครับเดี๋ยวผมเต้นบีบอยให้ดูดูนี่ เหี้ยโดนหน้าพอดีเลยเอาท่านผู้ชมผมรู้แล้วต้องทำยังไงนะครับเราต้องอย่างนี้แล้วก็ฟึบอย่างนี้เว้ยเราต้องอะจึ๊บนิดเดียวแล้วก็อะจึ๊บเอ้ยเกือบได้เอาไปฮึบแล้วก็ อะจึ๊บนี่อย่างนี้นี่หัวหน้าครับผมขอโทษนี่โอเคแล้วต่อมาโอ้
แก ต้องขอโทษฉันที่สูงกว่านี้ฉันถึงจะยอมรับ
เอ้าอะไรวะเนี่ยโอเคงั้นเจอลูกเตะมาสไรเดอร์ ขาติด เอาไปโอ้จ้า ไอ้เหี้ย กระดานแม่งกระแทกหัวดูหัวหน้ากูไปเลย เอาใหม่นะครับปึ๊บนี่มันต้องอย่างนี้เว้ยมันต้องอย่างนี้นี่อย่างนี้เลยนี่ผมขอโทษครับหัวหน้า อ่ะแล้วต่อมา
ออฟฟิศที่4คราวนี้สูงขึ้น
คราวนี้แหละนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นฉากพวกมาสไรเดอร์นะครับเตะพวกกีกี้ไหมดูนะฉากนี้เลย ไม่ใช่เอาไปฮึบ นี่แหละมาสไรเดอร์ของแท้รู้จักองค์บากไหมมึงรู้จักองค์บากปะ นี่ เข่าคู่มันเจอเข่าคู่ นี่ท่านผู้ชมนี่ผมนั่งเก้าอี้เลยโคตรเจ๋งผมนั่งเก้าอี้มันไม่พอใจหรือไงวะขึ้นยากมากเลยนะท่านี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวนี่อ่ะได้ไหม เอ้ยได้ว่ะ อ่ะแล้วต่อมาโอ้โห เอ้ยยิ่งเลเวลเยอะเท่าไหร่แม่งยิ่งสูงหมุนยังไง ลืมกลางขานะครับคราวนี้ผมจะฟึบมาแบบสไปเดอร์แมนฮุบปะจะ เซ่ปะจะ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 เซบูบดาวแล้วก็ซิบเบิงเฮ้ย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 นี่ได้ไหมหัวหน้าได้ไหม
โอ้แกเก่งมากเลย
อ่ะสูงขึ้นไปอีกนะครับนี่สูงขึ้นไปอีกกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเว้ยถีบหน้ามันไม่โดนว่ะท่านผู้ชมผมจะต้อง ไปเลย
แกเป็นอะไรของแกอ่ะ
นี่ได้ไหม ไม่ได้ว่ะไกลเกินไปหรอฮึบมันต้องพอดีนะครับนะฮึบ นี่เอาได้ไหม
โอ้ฉันชอบ
แบบนี้แหละเอาไม่ได้หรอ เฮ้ยเอา เฮ้ยหัวหน้ากูร้องไห้เลยเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูเล่นไปเล่นมากูได้เฉยเลยอ้าวนี่คืออะไร
ที่รักรู้ไหมว่าเราอะมีลูกฮะทำไมยังกลับบ้านดึกทำให้ฉันเป็นห่วงรู้ไหมยิ่งเธอกลับมาแบบนี้ด้วยกลิ่นตัวที่โอ้โหเมาครึงแบบนี้ยิ่งทำให้ฉันเป็นห่วงเธอกำลังจะเป็นพ่อคนนะ
ที่หลังผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจที่รักว้า เมียตกใจ ที่รักผมขอกอดหน่อยมาจะ ที่รักผมขอโทษนะที่ผมต้องสารภาพว่าผมคือมดแดงว้าจ้าทำไมกูติดวะจึ๊บ นี่ที่รักผมขอโทษผมขอโทษ อ่ะแล้วต่อมากูต้องมาขอโทษที่รักแบบสูงๆอีกแล้วเดี๋ยวกูก็ถีบหน้าแม่งหรอก นี่ <laughs> ไม่สนแม่งแล้วที่รักกูถีบหน้าแม่ง <laughs> ที่รักฉันรู้ว่าเธอเป็นกีกี้ปลอมตัวมาหมายความว่ายังไงก็ดูเธอดิเธอไม่ค่อยปกตินะอ่ะแม่งยังไม่ทำอะไรแม่งก็ล้มแล้วฉันรู้ว่าเธอคือกีกี้ฉันไม่ใช่กีกี้พลังตูดสุกนาบดีแน่ดมตูดกูไปซะอ่ะได้ปะ ผมขอโทษเมียจ๋าผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วไม่จะไม่ให้อภัยเธอจะไม่ให้แล้ว เมียกูเป็นไรวะ
ฉันจะไม่ให้อภัยเธอจนกว่าเธอนั้นจะมาขอโทษฉันแบบกระโดดลงมาแบบยิมนาสติกจากบันได
โอ้โหทำไมเมียกูเลยต้องการอะไรแบบนี้วะเนี่ยตะกี้ยังขอโทษไม่พออีกเหรอโอเคเอาล่ะงั้นต้องเจอว้า ดิขอโทษแบบใหม่ล่าสุด <laughs> เอาใหม่ฮึบอย่า
เมจาเมจา
เมียจ๋าผัวมาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะกูจะต้องทำยังไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะฮึบแล้วก็นี่ไงนี่
ขอโทษครับเมียขอโทษครับ
ได้ปะ
ตู่เคยคิดถึงคิดอยู่
แม่งเสียงโคตรตลกเลยอุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเมียบอกว่า
ได้ฉันให้อภัยเธอแล้วตอนนี้เหลือแค่เธอนั้นไปนอนที่เตียงแล้วตื่นมาทำกับข้าวให้ฉัน
นะครับโอเคกูรอดตัวไปแล้วแต่ตอนนี้คือกูทำไมกูก็ต้องกระโดดลงที่เตียงด้วยไม่เข้าใจไอ้นี่มันเป็นยิมนาสติกมาก่อนหรือเปล่าทำไมมันต้องกระโดดตีลังกาตลอดช่วงนี้กูเมาซะด้วยกูไม่ไหวแล้วโดดออกหน้าต่างแม่งเลยอ้าว ไม่ไหวแล้วเว้ย นี่เอาอ๋อเมียอยู่นี่ท่านผู้ชมนะครับเมียอยู่นี่
นะครับผมก็นึกว่าแม่งให้นอนนะครับนะที่จริงไม่ใช่
ผมจะนอนแล้วเว้ยนี่นอน
เมียนอนอยู่นอกบ้านนะครับนะ
ทำไมเมียต้องออกไปนอกบ้านด้วยวะไม่เข้าใจ
ลงไปแบบเท่ๆนะลูกฮึบปะจะปะปะเชปะเฮ้ยวันนี้จะเมียจ๋าขอกอดหน่อยจ้าขอกอดหน่อยจ้าขอกอดหน่อยไม่ได้กอดเลยช่วยด้วยขาวตกช่วยด้วย
กูจะเป็นบ้ากูไม่ได้กอดเมียกูจะเป็นบ้ากูจะไม่ได้กอดเมียกูเป็นบ้ากูจะไม่ได้กอดเมีย
เรียบร้อยกูตาย
โอ้ยมึงคือเล่นยากเล่นเย็นแต่เกมหานี่เอาได้ปะจบนะครับแล้วต่อมาโอ้โห
กูต้องไปขอโทษบนหลังคา
กูโดดได้สายไฟมากเลยกูออกนอกบ้านแม่ง
เอาละครับนี่คือ WWE ปี 2025 นี่คือเจ้าข่อยผู้เป็นพนักงานที่โดนกดดันจากเจ้านายและเมียและคราวนี้เขาจะใช้ท่าที่เจ๋งที่สุดของเขานั่นก็คือท่าข่อยชูดาวว้าว
เขาจะชูดาวเมีย ไม่ได้เอาใหม่กูจะ โชกสแลมมันจะปั๊บ นี่แหละเป็นไงเรา
Can you see me? Can you see me? Now you see me? เอาแล้วจอสีหน้าเข้าสิง
ไอ้เหี้ยแม่งเลย โคตรปั่นอ้าวนี่กูขอโทษแล้วได้ไหม โอเค มาต่อมาโอ้โหข่าวนี้ มึงให้ไปอยู่เสาไฟเลยเหรอ
ใช่ คราวนี้ฉันเจ็บมากฉันอยากให้เธอนั้นแสดงความขอโทษของฉันทำให้ฉันรู้สึกดีให้ได้จากการกระโดดมาจากเสาไฟและขอโทษ
ก้มหน้าลงที่เท้าฉันโอ้โห อ่ะก็ได้วะไปเลยไอ้กูติดที่หลังคาเลยละวะ มีตูดลื่นที่หลังคาด้วยเอาใหม่คราวนี้เราจะอาจะแอะ โอ้ยเมียจ๋าให้ผัวเข้าบ้านเถอะทำไมต้องให้ผัวทำอะไรแบบนี้ด้วยเฮ้ยใจผมทำยังไงอะใจผมกิ้งเหมือนอันนี้ไหมพวกซูเปอร์ฮีโร่วะยอ ผมจะทำยังไงวะผมอยากชกสแลมว่ะแบบโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ลงมาอย่างนี้ก็ไม่ได้วะมันต้องแบบยังไงวะวุบปะจู นี่เมียผมขอโทษ แต่เมียกูอ่อนแออ่อนแอ เต็มหน้าเลย
ไอ้เหี้ย มันคือฉากใน WWE ชัดๆฮิป เมียจ๋าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจเรื่องทั้งหมดนั้นมันเกิดจากเจ้าบอสต่างหากที่ทำให้ผมนั้นเป็นคนที่ซึมเศร้าแบบนี้ผมเลยต้องไปกินเหล้า
โอ้ยแม่งเอ้ยพอไอ้บอสนั่นแหละมันทำให้ผมนั้นจะต้องไปกินเบียร์เพื่อคลายเครียดแล้วก็ต้องโดนเมียด่าดิขอโทษครับเมียขอโทษครับ ได้ไหมอุ้ย ได้ว่ะโอเคนะครับแล้วต่อมาอะไรเนี่ย
พี่ครับพี่สอนผมเตะบอลหน่อยครับพี่
ให้ไอ้หนุ่มฉันไม่มีเวลามาเล่นอะไรกับแกนะ
แต่ผมอยากเตะบอลครับพี่
เฮ้ยแต่ฉันต้องรีบไปทำงานนะเจ้าหนู
พี่ครับพี่มีลูกไหมพี่เข้าใจผมหน่อยดิผมไม่มีเพื่อนเล่นเลย
ฉันเข้าใจแต่ฉันก็ต้องไปทำงานเหมือนกันไอ้หนู
แล้วทำไมพี่ไม่อยู่กับผม
มึงเป็นใคร
ผมคือเด็กข้างบ้าน
โอ้ชีวิตโอเคงั้นเดี๋ยวกูเล่นกับมึงก็ได้ย่า
ทำอะไร
เอาใหม่
พี่ครับเตะบอลกับผมหน่อย
จัดให้ว้า
พี่ทำอะไร พี่ครับเตะบอลกับผมหน่อย
ได้จัดให้ นี่เตะหน้ามึงเอาไงกับไอเด็กนี่ดีครับท่านผู้ชมนี่ อ่ะ ผ่านแล้วอ่ะแล้วต่อมาทำไมกูต้องมาเล่นกับเอ็มหนูนี่ด้วยเนี่ย
พี่ครับผมเห็นก่อนหน้านี้พี่เป็นคนที่กระโดดได้อย่างสวยงามมากและตีลังกากลับมาได้ผมอยากเห็นพี่นั้นกระโดดลงมาต่อหน้าผม
โอ้ยไอเด็กนี่กูจัดให้เลยกูจัดให้ เอาใหม่นะเจ้าหนู1 2นี่แหละเป็นไงล่ะมึงชอบไหมล่ะโอ้จะถีบหน้ามึงจังๆละไอเด็กนี่ นี่แหละเต็มหน้าเลย เออพี่โอ้โหเต็มบาทาเลยเออเนี่ย ทำไมผมต้องมาก้มต่อหน้ามันด้วยเนี่ยที่จริงมันอาจจะเป็นลูกของเราก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่นับถือว่าเป็นลูกเพราะว่า
โอ้สนุกจริงๆเลยครับสนุกจริงๆเลยครับ
พี่ทำอันนี้ได้หรือเปล่า พี่สามารถคาบไอ้ชิงช้าได้หรือเปล่าที่ไอ้เพื่อนของผมมันกำลังเล่นอยู่โดยที่มาลงตัวผมได้แบบเป๊ะๆ
ยังไงกูจะต้องทำยังไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวกูลองก็ได้ว่าจะยังไงวะกูต้องทำยังไงอ้าเอามึงลากกูไปด้วยไอ้ชิบหาย <laughs> โอ้หนุกมากอ่ะนี่กูกอดเชือกชิงช้าแม่งเลยอ่ะกูกอดไปกับไอ้เด็กดีแหละได้ไหม ได้ไหม เตะแม่งเลยบั่นไส้ไม่ได้สักทีโอ้อ่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับไปจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับไม่รู้เกมบ้าอะไร Super Sorry เนี่ยนะครับนะโดยเด็กนี่เนี่ยโอ้ยช่วยด้วยครับผมลงไปขึ้นกับพี่โอ้ยแล้วด้วยบอกแล้วโอ้หนุกจริงๆเลยนะครับโคตรเซ็งเลยนะฮะโอเคก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนแล้วก็สนุกด้วยกวนตีนชิบหายเลยเกมนี้โอเคไม่ว่ายังไงนะครับก็จบไปเท่านี้แหละโอเค bye